ใจมากเลยที่พี่จั๊กจั่นมา เอางี้ได้ไหมล่ะแม่มาเป็น mentor จริงๆให้ได้ไหมล่ะ
ได้ดิ
ซีซั่นสอง
ได้ดิแม่เกดบอกไงรายการนั้นไม่ได้ไปกูมารายการนี้จ้ะ
จบหกด้าน วันนี้เสนอตอนเกย์จั๊กจั่นเกย์จั๊กจั่นคือเกย์ที่มีความเสดิร์ดดิดดิ้น มีสาความสามารถ
พูดดีๆนะลูก
จั๊กจั่นหนูชอบจั๊กจั่น
อ่ะมึงเขียนให้เสร็จมึงเขียนให้เสร็จเดี๋ยวไปไปผิดด้าน ฉันไม่ได้เมานะเธอแต่มันดูแบบมันคืออาสวะของจริงกับของปลอมมันดูออกเลย
ชมแต่ชุดจะไม่ชมกูสักคำเลย
มึงสวยมากค่ะ
วันนี้มาในธีมน้อยแต่รุ่ง เรียบแต่แค่ไทยแต่
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮยีน่า
ของงานกลางคืนนะคะฉันเป็นเด็กเอ็นด้วยค่ะ
ไหนโชว์ท่าเด็กเอ็นสิคะ
ก็ request ได้ค่ะเสี่ยฉี่จะเสิร์ฟ
ถ่ายตรงไหนก็ได้ ประดับประดาด้ามมีเรนเดอร์ไว้เลยอะไรอย่าง
Hello ทุกคน วันนี้นะคะก็จะไปถ่ายรายการ The Take Hormone นะคะ ฉันตื่นเต้นมากเขาบอกว่าให้ไปเป็นกรรมการ วันนี้แคมเปญแบบถ่ายแบบจากสไลด์ลงมาแล้วก็มีน้ำมีน้ำเธอแบบสไลเดอร์น้ำไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ฉันไม่รู้เลยอะว่าเขาจะให้ฉันแบบไปตบตีอะไรกับใครหรือเปล่ากลัวจังเลยว่าจะทำไม่ได้เดี๋ยวจะแพ้เขาเธอจริงๆแล้วฉันเนี่ยชอบ mentor มาเกงก้าฟาอันมากเลยนะเธอ เชื่อป่ะ มะเดี่ยวด่าว่ามาเกงก้าฉันมันตัวอะไรวะ อาร์ โอ วี มันคืออะไรวะ ฉันถึงกับไปเปิด Chat จี พี ที ดูเลยนะว่าแบบมันคืออะไรแล้วก็คือ มึงเหมือนมากคือแบบเป็นตัวในเกม ซึ่งแบบถือไม้เท้าอ่ะ แล้วก็คือฟาอันก็คือเหมือนจริงๆอะเธอ ฉันชอบนะเพราะเหมือนแบบนางมีความพยายาม พี่เพชรชี่ก็คือสอนเด็กเก่ง แต่หนูรัตนี่ก็คือ กูฟังเขาไม่รู้เรื่องจริงๆอะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะ ถ้าเขาไปให้คะแนนนะ ปกติถ้า The Face จริงอ่ะมันจะไม่มีอะไรที่แบบแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น The Take Hormone ก็จะไม่แน่นอนเหมือนกัน ฉันก็จะลำเอียงให้สุดไปเลยจ้ะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะสนุกแค่ไหน ฉันจะเข้าไปชวนคุย ฉันเข้าไปชวนคุยอ่ะฉันเข้าไปอยู่แล้วแต่ฉันไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาถ่ายกันกี่เทป กี่ อี พี มันจะวุ่นวายไหมอะไรยังไง แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะว่าฉันจะฟาดกับเขาได้หรือเปล่า ระดับ mentor จั๊กจั่นฉันไปทั้งที ฉันต้องได้ airtime จ้ะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ผมใหญ่มาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราเคยเจอกันที่ร้านเบอร์เกอร์ lobster ด้วยแต่ไม่กล้าทัก
อ๋อเหรอ
นานแล้ว
โอ้นานนานมากสองสองปีแล้วนะ
เออเล็บเลิศมาก เคยดูเขาทำเล็บเป็นชั่วโมงเลยนะ ไปดูเขาถ่ายเบื้องหลัง master class กัน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ แม่อยากดูไหมแม่อยากดู
ได้เลยเดี๋ยวน้องเขายกโซฟามาให้
ปะ <laughs> ชุดเลิศเราอยู่เทปเดียวกันปะ
น่าจะ
สวัสดีค่ะทุกคน
หนูหนูอยู่ช่วงแรกพี่จันจ๋า
เดี๋ยวไป
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จักรจันทร์
ค่ะ
จักรจันทร์จักรจันทร์เอาล่ะ
คุณรู้แล้วแกล้งถามอีกแล้วเนี่ย
เอ็นดูแม่เอ็นดูแม่
สวยจะขอกอดหน่อยดิ กอดหน่อยได้ไหม
ได้แม่
อืมไม่ร้ายนะ
ไม่ร้ายหรอหรือจะให้ร้ายอ่ะ
ก็ได้ไงแต่ฉันก็ตามหล่อนตั้งแต่ยังไม่ร้ายอ่ะ
ขอบคุณค่ะแม่บอกตามฉันแต่
น่ารักเนาะ จั๊กจั่นหลวมตัวมาได้ยังไงคะ
อยากมาแม่ชอบ
เอาเหรอ
อืมชอบฟาอัน
เอาชอบแบบนี้
อืมขำดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวยจัง
ขอบคุณค่ะลูกสาวขอ inspiration ชุดวันนี้หน่อยสิคะ
ส่วนวันนี้คือใส่มะม่วงหนูเป็นเจ้าของแบรนด์
อะไรก็ได้
ก็ อะไรก็ได้ใช่มาเป็นตัวแทนของเจ้าของแบรนด์ที่มา
เสียมาก
ดีใจมากเลยที่พี่จั๊กจั่นมา
โอ้เธอมี Final Walk มา
จริงไหมนะมีไฟมีไฟน้องบอกมีมีอาจจะต้องรวมเดี๋ยวต้องให้พี่จั๊กจั่นมาแต่ค่าตัวอาจจะไม่ได้เยอะมากแม่เข้าใจบ้างก็ตามที่เพราะว่าแม่ดูสิ
เออ อ่า
แม่ดูนะทุกอย่างเราเซ็ตใหม่หมดเลย
ลงคิวกูเลยค่ะ
ได้เลยแม่เจ๊กแม่เจ๊กหวัดดีแม่นั่งรอข้างในก่อนเอาข้าวให้แม่กิน
คือแม่สวยจนฉันจำไม่ได้
แม่เออแม่สวยขึ้นรู้รอ
แม่
เพราะว่า
แม่เข้ามาช่วยเดี๋ยวฉันปะ
ช่วงเดียวกัน
อ่าเลิศ
เคยเล่นหนังด้วยกันปะ
เหมือนจะเคย
หล่อพี่จั๊กจั่นเล่นหนังเยอะอะ แต่ว่าหนูจะเป็นธีมไม่นี่นะ คือจริงๆมันจะมีซีซั่นสอง
อืม
เอางี้ได้ไหมล่ะแม่มาเป็น mentor จริงๆให้ได้ไหมล่ะ
ได้ดิ
ซีซั่นสอง
ได้ดิกูชอบ
เอาละ เดี๋ยวเราคุยกันเพราะว่ามันต้องมี mentor จริงๆมาซีซั่นสอง
กูเอง
ได้เออเพราะต้องเป็นตัวแม่เพราะจะบอกว่าตอนที่ดูรายการจริงๆคือเป็นชอบพี่พี่จั๊กจั่นเขาวินที่แบบว่าวินที่สุดตั้งแต่ดู เป็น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  mentor คนแรกที่วินตั้งแต่ อี พี แรกเลยอะ
ฉันไม่ได้อยากวีนมันบังคับให้ต้องร้าย
เออหลายปะ
เออ
สนุกอ่ะแต่ไม่รู้พี่เต้บอกมีคนหนึ่งแบบจริงจังไม่รู้แม่หรือเปล่าที่แบบชอบวีนจริงๆจัง
อืม ฉันไม่ได้ชอบวีนฉัน
เอาไม่อยู่ อยากกลับไปอีกทำอีกปะ
เออคราวนี้จะตัดให้หมดเลย
เออ ตัดให้หมดเลยเนาะเรารู้กันเลยเนาะ
แข่งแข่งยังไงแม่งก็ไม่ชนะก็แม่งไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เราครั้งแรกเราไม่รู้เกมเหมือนพี่กิ๊ฟตอนแรกเขายังไม่รู้เกมขนาดเขาเก่งอะยังไม่รู้เลย
ใช่ ใช่เออ
พี่บีกับพี่เก่งเขาเคยมาแล้วอ่ะเขาเหนือเคยมาแล้วตอนนี้
ใช่
รอบนี้แม่ไปแม่จะแข็งแกร่งกว่าเดิม
เออจริง
ได้
เออ
เอาเดี๋ยวพี่เต้
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันมารายการนี้ก่อน
เออได้แล้วเดี๋ยวให้แม่
แบบแม่เกดบอกไงรายการนั้นไม่ได้ไปกูมารายการนี้จ้ะอ่ะ
เดี๋ยวให้แม่ เดี๋ยวรอดูนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะลูกสาวนี่น้องๆคือ
ขอบคุณแม่นะคะ
The Face ของจริงเลยนี่หว่าโอ้ยเลิศอะลูก เอ็นดูอ่ะแม่บอกว่าแก่แล้ว เราดูเบื้องหลังดิ คุณแม่
เรื่อง
เออเป็นยังไงบ้างคะเล่าซิเมื่อกี้เข้าไป
อ๋อในในลูกบอลสูญญากาศ
ลูกบอลอะ มันหายใจไม่ออกจริงเหรอ
หายใจออกไม่พูดเล่น
แม่ไหนขอ inspiration การแต่งตัววันนี้สิ
ก็วันนี้
ธีมอะไรเรามาในธีมอะไร
คือเรานึกว่าช่วงนี้เรารับแต่งานเต้น
อ่าแล้ว
อ่าแล้วช่วงนี้เราเพิ่งมาจากภูเก็ตกับลูกหมาเลยชีวิตแม่เรื่องลูกหมา
เออ อ่า
แล้วเขาก็ส่งงานมาเราก็นึกว่าเป็นรายการแบบ T-Pop อะไรแบบนี้
โอ้ T-pop
ฉันกลับมาสะบัดค่ะตัว
อ๋อก็ไม่เป็นไรหรอกแม่เซ็กซี่ดีก็ใส่ชุดนี้เมื่อกี้เห็นหลีหรือเปล่านี่
มีไหม
หนูก็ไม่ได้มองเนาะก็แต่แม่นั่งอะแม่ไม่ยอมลุกเลยไงเมื่อกี้
คือ ไม่มัน
มันลุกไม่ได้หรอ
คือตัวเข้าไปเอง
ไม่ไหวหรอกแม่แม่ยังไม่ไหวหนูจะไหวหรอ
<laughs> ขอร้อง เข้าไปเองเพราะจะตอบคำถามพวกนี้ไม่ได้ต้องเข้าไปค่ะ
หรอ
แค่เอื้อมแค่เอื้อมอีกนิดเดียวลูก
แม่รอเขา
แล้วหนูจะรู้รายละเอียดหมดเลย
ถ้าเขาเพิ่มค่าตัวให้หนูอีกห้าหมื่นนะกูเข้าเลย
บอกว่าหลังใหม่ก่อนโอเค
เนาะเนาะเออ
เออ ของงานกลางคืนนะคะฉันเป็นเด็กเอ็นด้วยค่ะ
อืมไหนโชว์ท่าเด็กเอ็นสิคะ
เออ ก็ request ได้ค่ะเสี่ยชีจะเสิร์ฟ ถ้าไม่ request มาให้รู้เรื่องฉันก็เลยถามว่าต้องการอะไรจากฉัน
สวย อืม
รายการเนี้ย คือฉันจะได้เสิร์ฟ
แม่แม่ ไปทำงานก่อนไปทำงานทุกคนดูสิฉันต้องยืนคุยกับนางแบบเนี้ย
แม่ก็ใส่ส้นก่อน
สวยอ่ะทำไมหุ่นดีอย่างเงี้ยคะ
ส้นสูงส้นสูงไหม
เมื่อไหร่จะเอาฉันไปออกรายการ YouTube อ่ะ
ฮะใกล้แล้วแม่ใกล้แล้วแม่ขอเก็บตังค์ก่อน
ได้นะ
หรือว่าแม่หรือว่าหรือว่าแม่จะให้ไปให้หนูแบบมิตร
กูไปให้มึงฟรีได้แล้วมึงก็ต้องมาของกูฟรีนะ
ได้สิได้เลยดิว
มึงต้องมาของกูฟรีนะ
ได้
อ่าแต่ของกูออกนอกสถานที่นะไม่ได้อยู่ในสตู
ได้ไปไหนแม่ไปไหน
คิดก่อน
นั่นไงเราโอเคได้
ดีล เราเป็นแบบมิตรภาพ friendship นะคะ เอออยากทราบ inspiration การแต่งตัวนี้ของคุณธรรมชาตินะคะเสื้อผ้าหน้าผม
ค่ะวันนี้แต่งเป็นฤาษีค่ะแม่
มันฤาษีตรงไหนมึง
เอ้านี่ไงฤาษีดัดลอนยุคใหม่สองพันสิบเจ็ดนี่ปีอะไรนะ
อันนี้ทำผมตั้งแต่กี่โมงคะ
สองพันสองพันยี่สิบห้าค่ะ
อันนี้ทำผมได้กี่โมงคะ
อันนี้ไม่ไม่ได้ทำผมเลยแม่ อันนี้เราเน้นเป็นกรรมฐาน แล้วลอนมันจะค่อยๆขึ้น เราเรียกว่าบำเพ็ญตบะค่ะ ถ้าในภาษาฤาษีนะ ในแวดวงฤาษีอะไรเงี้ยเราก็จะรู้จักกันค่ะ
เลิศ
อืมขอบคุณค่ะ
มาเป็นกรรมการใช่ไหมคะ
วันนี้มาเป็นผู้เข้าแข่งขันค่ะ เพราะว่าตอนแรกจะมาเป็นกรรมการแต่ body พอดีมันได้เข้าเกณฑ์พอดี ก็เลยมาบรรจุใหม่เป็นผู้เข้าแข่งขันรายถัดไปค่ะ
อ๋อเดี๋ยวฉันจะตัดสินเธอเองนะคะ
ได้ค่ะ รอติดตามใน Squid Game นะคะ
เธอมันเลิศ สวัสดีค่ะ เราเคยเจอกันที่ Workpoint
ใช่คุณแม่
หนูมาเบาไปหรือเปล่าลูก
ไม่ วันเนี้ยหนูพูดเลยนะ
ว่า
ซุปตาไม่จำเป็นต้องเยอะ คือเดินออกมาแล้วรู้เลยว่านี่คือใคร
ตัดภาพไปที่ธรรมชาติคำว่าซุปตาไม่ต้องเยอะ
แต่เมื่อกี้เดินมามีคนมองแล้วนะ แล้วก็แอบกระซิบว่าใครอ่ะ
แล้วแล้วทำร้ายความรู้สึกกันมากนะคะ การที่นั่งใกล้กับนางงามเมื่อกี้เขาเดินมาเสิร์ฟชาน้องไข่มุกไม่จ้าชาน้องไข่มุกจ้าก็เคยกวาดกันเรียกเลยนางงามไม่เอาจ้า
ฉันยังเอาเลยอ่ะ
ต้องรู้สึกยังไงคะ
เอาแล้วอิ่ม
แล้วต้องรู้สึกยังไง
เขาคุมน้ำตาลไงลูก ก็ดูหุ่นเขาสิ แล้วดูหุ่นพวกเรา
นี่หนูต้องไปหาที่ฝากครรภ์แล้วเนี่ย
เออเอ็นดู
สิบเอ็ดเดือนแล้วก็ได้
อันนี้วันนี้มาเป็นกรรมการใช่ไหมคะ
วันนี้เป็นกรรมการค่ะ เราคัดเท่านั้น หนูด้วยประสบการณ์การทำงานมามากกว่า สาม ปีเนี่ยเยอะไหมคะ
ไม่เป็นไรลูกพวกเราไม่ได้เกิดและโตวนเวียนอยู่ในรายการ
มากกว่าสามปีหนูว่าหนูมีพรสวรรค์ในการคัดคน
อืม
เจอกันค่ะ
โอเคเจอกันค่ะ เธอฉันรู้แล้วทำไมคนชอบมารายการนี้มันตลกไหนน้องไปรู้ จุกกี้จะโผล่ ว้ายฉันต้องไปเติมโบท็อกซ์แล้วหัวเราะจนหน้าเหี่ยวเลย รายการกูพังหมดแล้ว
เอาไปคิ้วกระดักกระดำเหมือนอะไรนะ เหมือนอีฟาน
ตลกเหมือนกันใช่ไหมลูก
ค่ะตลก แต่สนุกค่ะชอบ
เอวจิ๋วทุกคนเลยอ่ะ
จัดมาเร็วมากเลย
เขานัดแม่เที่ยง
นัดหนูเก่า
แต่หนูได้ถ่ายเที่ยงมึงเขานัดกูเที่ยงเนาะ
เรื่องลูกนะคะสามลูก
ปังเลยน่ารักเจนซีนี่แหละตลก แตกระเบิด
คนชอบใช่ไหม
อาจจะยัง
อาจจะยังนะ
อาจจะยัง
อาจจะยังเนาะ
ประมาณอ่ะ หนูแฮมสเตอร์
เออเออเข้าใจความรู้สึกของแฮมสเตอร์เฮ้ยอย่างนี้ถ้าทำแคมเปญเด็กๆก็ต้องขึ้นอันนี้หรอ
ใช่
แปลว่าเตรียมเอาชุดมาเปียกแล้วเหรอ
หนูยังไม่ได้เตรียม
พวกมึงได้ค่าตัวแล้วแหละ
หนูเป็นสไตลิสต์งานนี้แล้วก็ให้หนูมา
หนูก็ต้องมาเนาะ
หนูแต่งตื่นมาแต่งตัวให้คน
ก็จะตาย ไม่ได้แต่ง แหมเขาเป็น The Face เนาะไม่ใช่งูปลาปลานะ
เอ้ย หนูตกรอบแม่หนูตกรอบ พี่บีไม่เข้ามาด้วย เอ้ย
อยากรู้ inspiration ชุดในวันนี้ของคุณรัศมีแขค่ะ
อ๋อเอาจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งชุดในอาซาวาพี่หมูรู้สึกจะทำแนท น้ำตาลมาริยาแล้วก็หนิง
นิ้ง
และอันนี้เป็นคนไปขอพี่หมูทำให้อีกชุดหนึ่งก็เลยกลายได้มาเป็นชุด
ที่เธอใส่ไปเชียงใหม่ปะ
เหลืองใช่เป็นชุดเหลืองมะนาวจริงๆต้องเป็นสีนี้ของหนิงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นชุดที่พี่หมูทำนางงามชุดที่ห้าชุดสุดท้ายชุดปิดจ็อบ
สวยมากค่ะ
ใช่ก็แบบว่า happy มากขอบคุณพี่หมูมาก
ทำไมวันนี้ถึงไม่ลงน้ำกับเขาคะเกรงใจชุด
เกรงใจชุดเอาจริงเลย
ไม่งั้นเราก็จะลงเนาะ
ไม่เอาจริงนะพี่พี่จันกลัวเพชรมันบาด <laughs> กลัวเพชรมันบาดแล้ว
เออแต่มันสวย
เพชรมันคมเพชรมันคมจริงๆโอ้แต่สวย
เธอฉันไม่ได้เมานะเธอแต่มันดูแบบมันคืออาสวะของจริงกับของปลอมมันดูออกเลย
ใช่แล้วโทษนะคะกูงงมากชมแต่ชุดแต่ไม่ชมกูสักคำเลย
มึงสวยมากค่ะ
ไม่ชมกูสักคำเลย
สวยมากผิวเนียนนุ่มมากขอบคุณค่ะ
มาถึงว่ากุ้งกี้ชุดกูแล้วชมแต่ชุดแล้วไม่ชมกูเลยนะ
ก็ชุดโดดเด่น
น่ารักมาก
ยินดีค่ะ
อ่ะจริงเหรอ มาเพราะวันนี้พี่บอกว่าจะ ว้ายจริงไหมตื่นเต้นเนาะอันนี้เป็นแว่นดำของ แว่นดำเลิศเลยเหรอ เลิศเลยเหรอ ไหน น้อง
เมื่อคืนฉันให้
จริงเหรอ
ฉันกูให้สติกเกอร์มึงอยู่ในไลฟ์ขายขนม
ไม่เห็นเลย
มึงยังพูดชื่อกูเลยจั๊กจั่น ดอกกุหลาบ
อันนั้นคือพี่เหรอ
ขอ inspire ในการเขียนอะไรเนอร์นี้หน่อยนะคะ
วันนี้นะคะเป็นเก็บความทรงจำไว้ในแบนเลยแดงสีดำเห็นไหมคะแว่นเลยแบนไหมคะอ่ะมามาเร็วมาเร็ว
กระจกหกด้าน
กระจกหกด้านวันนี้เสนอตอนเกจักจั่น
แปลว่า
เกจักจั่นคือเกที่มีความเสดิร์ดดิดดิ้นมีสาความสามารถ
พูดดีๆนะลูก
ใส่แว่นนะแต่ว่าคือพูดถึงคือชุดวันนี้หนูว่ามันยังแบบว่า
ทำไม
มัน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 ยังไม่สุดนะคะ
ชุดมึงสุดเหรอ
ยัง เราเล่นค่ะคือชอบกันแมทกับนี้นะ
รองเท้า
ขอรองเท้านะคะดีงามมากเลยค่ะนะ
มึงกูเป็นแฟนคลับมึงนะ
จริงเหรอนี่หนูเพิ่งรู้ว่าพี่พี่จะก็
กูมารายการนี้เพราะมึง
ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมีซีนด้วยกันนะคะ
เพราะค่าตัวไม่เยอะหรอกแต่กูมาเพราะมึง
จริงโอ้ย
เกรเกกระป๋อง
เกกระป๋องคือเกลักษณะที่หน้าเรียวเหมือนยุงแต่พุงเหมือนโอ่งเลยล่ะค่ะ
อีดอกชอบมาก
ชอบไหมคะจักรจันทร์หนูชอบจักรจันทร์
อ่ะมึงเขียนให้เสร็จมึงเขียนให้เสร็จเดี๋ยวไปไฟ
อาจจะ
ผิดด้าน สวยมาก
จริงนางรถอ่ะแล้วไหมคะอันนี้คือแว่นเรแบนนะคะพี่จักรจันทร์ค่ะอ๋อพี่จักรจันทร์น่ะหล่อเมื่อวานนะ
อื ม กูเองมึง
หนูก็คิดว่าใคร
มึงไลฟ์ขายขนมอยู่กับฟาอานี่ดอกกูบอกพรุ่งนี้เจอกันนะ
ไม่เห็นเลย มันอยู่ไกลไงคอมเมนต์อะ
มึงแต่กูส่งกุหลาบฉ่ำเลยนะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นว่าเป็นพี่จักรจันทร์คำศิริ
ไม่เห็นกูใช้ชื่อจักรจันทร์เนี่ยเอ้ยอีดอกมีขาวแว่นด้วย
นี่ค่ะแว่นเนาะ
อุ้ยฉันพูดไม่เพราะ
ไม่เป็นไรค่ะเราเป็นเสรีบูลลี่ค่ะ
เอออ่ะ
อันบ้าบ้าบอๆค่ะ
กูอยากแต่งแบบมึงแต่กูกลัวสวยกว่า
ทำได้พี่จักรจันทร์อะไรเนอร์มันสำคัญนะเราแบบว่า เราไม่ง่วงนะ
เลเซอร์คิ้วด้วยชอบมาก
เลเซอร์คิ้วแบบใหม่
ทำคลิปให้มา
เอาบ้า
สอนแต่งหน้าไหม
สอนแต่งหน้าไหม
มึงมึงมึงค่าตัวแพงป่ะเดี๋ยวกูขอจ้างหน่อย
ไม่แพง
เออ
ไม่แพงเลย
เออเออ
ทักไปในไรแอดไร
นี่พี่ผู้จัดการกู
no ตอนนี้เป็นมะเดี่ยวเบิร์กแล้วค่ะ
หรอโอเค
ถ้าเป็น
เออเดี๋ยวทักไปนะ
จะจะถูกมากจักรจันทร์คือไปได้เลยสิ
ไม่ไม่ไม่กูอะ
เดี๋ยวจะได้ทัก
กูจะให้มึงสอนกูแต่งหน้าสไตล์มะเดี่ยว แล้วให้มึงมาวาดหน้ากูว่ามึงอยากแต่งกูเป็นแบบไหน
เดี๋ยวคลิปลุคใหม่ให้เลย เอาไหม
แต่ห้ามโกนคิ้วโจทย์นี้ทำได้เปล่า
คือจะเขียนอะไรเนอร์เลยคิ้วไปเลย คือคิ้วจะไม่เห็น โอเคได้ไปจบ
จริง
อยู่แล้วนะคะเรื่องจริง อะไรมาเดี๋ยวสิงั้นเดี๋ยวเอาอะไร แล้วเจอกันในรายการ คือนี่คือความลับไง
เออมึงปิดคิ้วเป็นไหม
ใช้กาวนะกาวยูฮูนะ
โอ๊ยกูเคยแต่งหน้านางรำมาแล้วใช้กาว
โอเคเพราะนั้นเจอกันเลยค่ะ กับการที่เราจะไปเปลี่ยนไปเขาเรียก make over ไปมาเดี๋ยว
เออ make over ใหม่มะเดี่ยว
นะถูกไหมคะจะเปลี่ยนพี่จักรจันทร์ให้เป็นนี่เลยค่ะจักรม้าเลยค่ะ
เฮ้ยดอก ฉันตามสบายค่ะ เกกระป๋อง
อันนี้เป็นไงเลยคะ
เกจักรจันทร์
อ่าถูกต้องอย่าลืมนะคะสับใหม่เกจักรจันทร์ค่ะ
ทำท่าจกสิกระจก
แล้วเจอกันใหม่ในรายการกระจกหกด้าน มือเนี่ยนี่เหมือนเราจุกอะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนเราจุก
เออมึงสับกูเลยนะในรายการไม่ต้องเกรงใจ
ได้เลยค่ะเจอแน่
เพราะกูจะสับมึงเหมือนกัน
ถือว่าหนูขอแล้วนะคะ
yes ไม่ใช่อีเทปเทปของแม่นี่แหละ
จะเป็นกับแม่เหรอ
พร้อมกันแม่รู้เรื่อง
อันเดียวอันเดียว อร่อยนะเนี่ย
แม่มา
เวที
เขาหนีลูกมากเรียบเสียง ไอเฟชั่น
โอ้วันนี้เขาเป็นธีมขาวดำอยู่นะ
ฉันเข้าใจทุกคนไหมคะ วันนี้มาในธีมอะไรคะ
วันนี้มาในธีมน้อยแต่รุ่ง เรียบแต่แคบไฮแฟชั่น
น้อยแต่โร่งเรียบแต่แคบ high fashion นะคะ
ใช่ค่ะ
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮยีน่า
แต่นี่
มาจากโรงงานเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นคอลเลกชันแรก คอลเลกชันสองผ้าหมดแล้ว
เพราะว่าใช้ผ้าในคอลเลกชันแรก ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเออขอเอออยากฟังเพลงเพราะๆสักเพลงหนึ่งได้ไหมคะ สักท่อนหนึ่งเป็น
เพลง
เกียรติ
เพลงอะไรดี
อะไรก็ได้ค่ะที่คิดว่าเออถ้าเราร้องเพลงนี้แล้วจะเป็นแบบว่า ปึ้งอะค่ะ
คือมันเป็นการจูนเสียงอะค่ะจริงๆเสียงค่อนข้างไม่ค่อยดี แต่
ไม่เป็นไรค่ะ
พยายาม
ค่ะ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
ห้าสี่สาม
นี่คือสถานพินิจอะไร
นิดนึงค่ะ
เสียงดีมากเลยนะคะ คุณคริสติน่าแซนเดอร์
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่ใช่ค่ะวันนี้เป็น
คุณอะไรคะ
คุณคาที่ค่ะวันนี้
คุณคาที่เพราะว่าเดี๋ยวจะมาเป็นกรรมการ
ใช่ค่ะ
จะลงแข่งด้วยไหมคะ
อาจจะยัง
อาจจะยังยินดีนะคะ เพราะว่าเออฉันเห็นว่าเป็นน้ำแล้วก็ผสมครีมอาบน้ำด้วย
โอ้ ยังไม่ค่อยเพราะเพราะเมื่อก่อนทำงานอยู่ที่สวนสยาม ก็เลยเล่นบ่อยแล้วค่ะ
เอ็นดูขอบคุณนะคะ คนนี้ชุดใหญ่มากฉันไม่น่าจะนั่งด้วยได้
ดูดีของเราแค่นี้
เออของเรา
มาแม่
อ๋อ
คอลเลคชันเดียวกันคอลเลคชันเดียว
ขอเบียดหน่อยนะคะ
คอลเลคชันเดียวกันค่ะ
คือตอนไปซื้อเขาบอกว่าไอ้ผ้ามุงก็หมด
ออก
ไม่นี่เป็นรันเวย์ค่ะวันนี้เดินรันเวย์อันนี้ชุดแรก แล้วก็ตามมาด้วยชุดสองผ้าที่ใช้สำหรับชุดแรกมันเหลือแค่นั้นจริงๆแม่ต้องประทานโทษด้วย
ชุดสองของฉันก็เลยได้แค่นี้
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะทำการสลับชุดกันค่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะลูก
<laughs> แม่ทำไมวันนี้แม่แต่งตัวอย่างนี้ล่ะ
ไม่อยากจะมากเกินไปแล้วก็ไม่อยากจะน้อยเกินไปแต่กูกูคิดว่ามันจะเยอะไป ถ้ากูรู้ว่ามึงแต่งขนาดนี้นะ กูจะเล่นใหญ่กว่านี้อีก
คือข้างต้นที่บอกว่าเราเหมือนฤาษีอันนี้ขอกลับคำค่ะ วันนี้หนูแต่งมาเป็นอาสม
อาสมเลยเหรอ
อาสมฤาษีค่ะ
ใหญ่กว่าเลยนะ
ใหญ่กว่าค่ะ
ไฮไลท์
คุณค่ะแม่ อันนี้เป็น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 จมูกที่เราทำมาค่ะ ใช้เป็นสันกระดูกปลาวาฬในการขัดเกลาแล้วก็เหลาเพื่อเข้ากับเบ้าหน้า แล้วก็มวลกระดูกหน้าที่เรามันกว้างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนตานี่ขนตาจริงหรือเปล่าคะ
ขนตาจริงค่ะแม่ อันนี้คือใช้เซรั่มขนตาค่ะ
โอ้ยี่ห้ออะไรเนี่ยคะ
ใช่อันนี้อันนี้ใช้เป็นยี่ห้อไฮเตอร์ค่ะ อันนี้อันนี้เป็น secret มากๆนะคะแล้วก็จะใช้ในการปัดขนตาเพื่อที่ทำให้มันจะโค้งงอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็เป็นกรรมการผู้ทรงเกียรติเหมือนกันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่งติดเละเพิ่งติดเพชรเพิ่มค่ะวันนี้ จริงๆเออเราจะใช้รางก้นคือเราจะใช้ทำการแบบว่าในการเสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็มีการปั่นเกิดขึ้น อันนี้จริง
แต่เธอแต่แต่เธอยัง
ค่ะแม่
ยังขี้มูกไม่ได้ปะ
ยังได้ชอบควานขี้มูกมาก
ไม่
คือบางทีเราเราเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยชุบโผล่หลังหูค่ะปลายเล็บโผล่ที่หลังหู
เลิศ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 แค่อยากรู้ว่าใส่คอนแทคเลนส์ยังไงแค่นั้นแหละ
คือต้องต้องต้องให้เพื่อนใส่ให้จริงๆเพราะว่าตาเรามันไม่มันไม่สามารถแบบรับคอนแทคเลนส์กับเล็บเราได้ อันนี้คือ fact นะคะ fact fact
อ๋อนี่คือเบื้องหลังความงามของเขา
ไม่ไม่ไม่ค่ะเอาพูดความจริงก็ได้ ความจริงแล้วเราเกิดมาตาสีนี้โดยธรรมชาติเลยค่ะ เป็นสาวตาน้ำข้าวคือตอนเกิดมาเนี่ยเราไม่ได้แบบร้องแบบอูแวอูแวนะคะ ตอนเกิดมาร้อง Born This Way Lady Gaga ค่ะ ใช่ค่ะเป็น time zone วันพุธกลางคืนค่ะ ก็เลยได้ได้เกิดในอาสมด้วยนะฮะก็เลยสั่งสมบุญบารมีมาถึงนี้ค่ะแม่
ชุดใหญ่มากเลยขอให้อย่านั่งใกล้กูนะคะ ขโมยซีนกูมาก
คอลเลคชันเดียวกัน
มุ้งฉันก็คือใช้เศษที่เหลือจากชุดของนางจ้ะ นี่ก็คือแฟชั่นของกรรมการในวันนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวมารอดูนะคะนางมะเดี่ยวตัวดีมันมาแล้วค่ะ มองไกลๆนั่นฟาอันนี่มา
ถูกต้องค่ะ
เมื่อคืนพี่เดินดูไลฟ์สดนะ
Master Mentor ค่ะ
จริงไลฟ์กับมะเดี่ยว
ใช่ เป็น moment ไง
เออแล้วทำไมดึกแล้วยังไม่นอนอีกวะถ่ายรายการไม่ใช่เหรอ
คือเราสู้ทุกงานอยู่แล้วเป็น feel
ไงอยากรู้ความลับว่าใช้
ที่รอดที่รอดติดไวเลสนะคะ
House Lab เลยไปเลย
ว่ามา
ทำจริง
จริง
แต่เธอต้องไป test สีเข้ากับสีตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันเหมือนมีหลายเฉดอ่ะ
อันแว่นเลิศมากเลยอ่ะ
แต่ในทีวีรถสุคน ไกแก่ปะแก่ปะ
ไม่แก่
ไม่แก่ไม่แก่
คนก็ดูกูรู้จักกูแต่กันนั่นแหละเล่นเป็นคนดีมาตั้งหลายเรื่องไม่เคยมีใครจำ
ใช่ไหมล่ะถูกต้อง
มองไกลๆแล้วมากิ้งกามองไกลๆนั่นมันมานี่หว่ามองไกลๆนั่นมันนี่หว่ามากิ้งกามากิ้งกาเห็นไหมฉันดู
จริงเขาฟังจริงเขาไม่ลองได้
ฉันดูจริง ขอบคุณค่ะเต็มที่นะคะ
เต็มที่ค่ะต้อง
ดูอยู่เมื่อคืน
ตีสอง
เออไม่หลับไม่นอนหนูไม่นอนเหรอวะถ่ายรายการ
อ๋อไม่ค่ะ
Top หนึ่ง Master Mentor เก่านั่นคือคุณจั๊กจั่นครับผม
ที่ไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะน้อง แฮปปี้
โดดเด่นที่สุดก็แล้วกันนะครับจะได้รับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เป็นคนแรกของเมืองไทย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเครื่องมาถึงปุ๊บเดี๋ยวให้
ลุยนะพี่จักรจันทร์สั่งลุยพี่จักรจันทร์สั่งลุยไปไป
ใส่รองเท้าด้วยซ้ำ
ไหนล่ะ
มันยากอ่ะมันยากอ่ะ
น่ารักไอ้แค่แป
เฮ้ยทำไมเราถ่ายตรงนี้ก็ได้เนี่ยเราไม่ต้องไปขึ้นนั่นสิเล่ถ่ายเล่ได้
เออ
ธรรมดาธรรมดา
โอ้ ไหนลองเจ็ดมือ
ไม่ใช่ทีมเนี่ยต้องเข้าใจว่าคือเรามีให้เนี่ยคุณจะถ่ายอย่างนั้นคุณให้ตากล้องคุณบอกให้ตากล้อง movement ได้ตลอดนะ พอแล้วชีมาทวิกรอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้มึงบอกตอนไหนตอนมันเป็นยังไง
ตอนกูถ่ายตรงไหนก็ได้
มึงมีอะไรเดอร์แบบที่อะไร
ประดับประดาหน้ามีมีอะไรเนอร์ไว้เลยทำไมมีมันไม่ได้หรออะไรเนอร์หน้ามึงอะ
เดี่ยวเริ่มก่อนได้เวลาน้อย วินเซนสอนให้ ได้มากกว่า สุดสง่าบนนี้มีแต่ผี ผีเหม็นนะพี่วินบอกเลยว่าทำไมใจอูดได้เวลามากกว่ามาเดี่ยว
หนู หนูเข้าใจไหมที่วินเขาเป็นสปอนเซอร์เขาจะทำอะไรก็ได้เงินเป็นของเขา
แล้วสปอนเซอร์จะทำอะไรก็ได้หรอคะที่สกัด
ใช่
จ่ายค่าตัว ก็ต้องทำเต็มที่ก็ต้องให้เวลามันแฟร์เท่ากัน
ไม่แฟร์ค่ะรายการนี้ไม่มีอะไรแฟร์ ใช่ค่ะกลับไปค่ะเดี๋ยวเมื่อวันซืนหล่อนอย่ามาลอยหน้าลอยตากับฉัน
ไม่ไม่ไม่ค่ะแล้วทำไมพี่วินให้คะแนนมากเออให้เวลามากกว่าเพื่อนฉันไม่เข้าใจจริงๆ
ก็เขาเป็นเจ้าของเงินไงคะไม่เข้าใจเหรอ
เหลือเวลามันเหลือไง
เราไม่กลับไปนอนกันเหรอ เรากลับไปนอนกันเถอะจ้า
ก็เหมือนทุกคนแบบมั่นใจปกติเวลาเราถ่ายจริงอ่ะมันต้องมีการเช็คว่าแบบเออรูปได้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ก็เข้าใจว่าทุกคนคงแบบวุ่นวายแล้วแบบไม่ทันมาเช็ครูปว่าเออพอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เห็นถึงความพยายามของทุกคนความพยายามที่จะแบบอยากได้ iPhone แล้วก็อยากจะได้เงินรางวัลคนละหนึ่งหมื่นบาทเห็นแบบชัดเจนมาก
ถ้าเห็นก็ให้ทุกคนเลยสิ
กูไม่ใช่เจ้าของเงินค่ะ
ไม่ได้
ใช่ mentor จั๊กจั่น
แค่นี้ก็ถอดอยากถอดไม่ได้ใช่ปะพรุ่งนี้ได้ไอโฟนได้หมื่นหนึ่ง
ใช่
กูได้สองร้อยห้าสิบก็ได้
รายการนี้เขาไม่มีหลักมีเกณฑ์ค่ะ mentor เก่งก็จริงแต่ว่านี่เขาเป็นเจ้าของเงินค่ะหนู
แล้วจั๊กจั่น
เขาเป็นเจ้าของเงินค่ะไม่ใช่กูไม่ใช่เจ้าของเงินเขาเป็นคนเลือกค่ะไม่ใช่กูวีไม่ถูกคนค่ะหนู
แต่เธอน่าเชื่อถือมากเลยจั๊กจั่น
แค่นี้ทำไมล่ะ วีได้มาถูกคนเลยหัวเราะจนเหนื่อยเลยมันตลกมากแต่เขาเธอเหมือนจะแข่งนี้แต่เขาทำเต็มที่นะเหมือนเขาเอาจริงนะเธอเห็นเขาอย่างนี้แต่เขาแบบเล่นเต็มที่สมกับที่จะได้ iPhone หนึ่งกิกะไบต์และเงินสดคนละหนึ่ง
เพชรชี่คือสู้มาก
เออพี่เพชร
เพชรชี่คือสู้มาก
เออนางจริงจังนะหนู สมควรให้รางวัล
เลิศเวอร์
พี่เพชรชี่ทำไมเก่งจังอ่ะพี่เพชรชี่แม่งเก่งพี่เก่งมากเอาไปเลยหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ยิ้มสวยเหรออยาก
และวันนี้นะคะก็ดีใจสุดๆ ได้มาเข้ารายการของ mentor จั๊กจั่นค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงบ้างคะ mentor วันนี้บรรยากาศการถ่ายทำ The Take ฮอร์โมน
สนุกสนานมากมาเจอพี่เพชรชี่รู้สึก happy มาก
และหวังว่าจะได้ร่วมงานกับ mentor จั๊กจั่นในภายภาคหน้าด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ฝากรายการ Mentor ด้วยนะคะล้านวิวทุกคลิปไปเลยค่ะ
ขอบคุณพี่จักรจันทร์
กูขอบคุณมึง ก็ขอบคุณนารานะคะที่ชวนแม่มานะคะ
ขอบคุณแม่มากที่ให้เกียรติลูกสาวมา
อย่าลืมชวนมาอีกนะ
มาอีกซีซั่นสองแม่รับปากเลยว่าจะมา
เออกูจะต้องมาเป็น mentor เลย
มา mentor ให้หนูเลยนะ
มีเพชรชี่ไหมกูมาโตเพชรชี่เลย
ได้เลย ขอบคุณแม่มากไม่คิดว่าแม่จะมาดีใจมาก แล้วเดี๋ยวนี้ในออนไลน์ออนไลน์ไลฟ์สดเก่งนะเชื่อป่ะทำอย่าง
มึงกูเพิ่งไลฟ์สิบสองวัน
คนมันจะชอบ คนจะติดตามเยอะมาก
เอาฝากไปติดตามด้วยนะคะ
ได้แม่รักแม่นะขอบคุณพี่จักรจันทร์นะคะวันนี้ต้องลาแล้วนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณแม่มากนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย สวัสดีค่ะขอบคุณ
ที่ดีมาก วันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ฉันก็ได้มาเจอตัวจี๊ดของฉันแล้วอะทำหน้าที่
ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ช่องจักรจันทร์พาเพลิน
ตั้งชื่อช่องให้ด้วย โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เขารักเธอจริงๆนะเนี่ย
รักเธอ
จริง เขามาเพราะว่าแบบ
กูนอนดูกระจกหกด้านหัวเราะเกือบตายค่ะ จริง